ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
อันนี้อะไรนี่ป่ะ บ่อะไรลูกบ่อะไรบ่อะไรเอาไปเลยนี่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  นี่ นี่นี่ ว้าวยังตก เป็ดตกเป็ดตกเป็ดตก ไก่บักโต้งไก่บักโต้ง บ่ปลาไข่บ่ปลาไข่ปลาไข่อย่าเล่นเล่นมาเลยบ่ได้เล่นบ่ได้เบิ่งปลาหาให้มา ตัวเมียตีปีกอ่ะนี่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 ป่ะเนี่ย เบิ่งมันเฮ็ดปากน้ำปลา โตเกียวกำลังอยากไปอยากเรียนแม่นจ้ะพี่น้องกำลังอยากไปอยากเรียนแต่ว่าข้างนอกแดดแดด ตัวเมียตีปีกพึบพึบพึบตึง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  นี่ยังเหรอลูกหืม ขอบคุณดาว500ดวงด้วยนะคะ ตัวเมียตีปีกพึบพึบพึบ น้องเกียวไม่ได้ไปนะคะน้องเกียวอยู่กับยายปีกับป้าอ้วนค่ะ เมื่อคืนโตเกียวนอนกับน้าเพนกับยายเพนค่ะกับป้าอ้วนกับยายปีกับพี่โต้ อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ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  อืม อืม อุ้ย อุ้ย ป้ากินข้าวก่อนเด้อก่อนเด้อ กินข้าวก่อนนะคะ เอาแบบ โตเกียวตีปีกเพิ่ม
หยังคือออดออดอยู่ใจเย็น
สอบตื่นชั่วโมงป่ะเลย
ฮะ
นอนเด็กก็เขาตื่นเด็กอยู่บ่
บ่
สวัสดีครับก่อน
อยู่เด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณละยากนะ
มาเด้อมาผีมา
ไปนอนไปลูกไป
มา มากินมัมมัมมา
อุ้ย เดี๋ยวนอนแต่ตาแดงคือสึกแล้ว สวัสดีครับ ขั้นเขียว ใส่ยาย ใส่ยายใส่ยายปี ยายปีไปไหน ยายปีไปไหน หืม อืม เกี่ยวอยู่ใส่ครับ เกี่ยวอยู่ใส่ครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ห้องเกี่ยวคนเนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เมียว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 อุ้ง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  อ่ะอุ้ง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  ท่าเข้มอ่ะ ยายท่าให้แล้ว ท่าเข้มแล้วท่าเข้มท่าเข้ม ทวนทวนท่าเข้มโอ้ยตบยุงครับตบยุงตบยุง ตบยุงอุ้ยตบยุง ยุงกัดยุงกัด ยุงกัดมาลูก ไปไป ตั้งเคยเยอะ ตั้งเคยเยอะ ตั้งเคยเยอะไผบ่ตั้งตาบ่ให้กินนมตั้งเคยเยอะผู้ใดบ่ตั้งตาบ่ให้กินนม อย่างนอนแล้วได้เนี่ย ไปนอนไปลูกไป อือหือ ปะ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  ปะไปส่งไป โอเคครับผม
อารมณ์กูแหงห้องแห้ง
จะ ไปกินมัมมัมครับ ไปกินมัมมัมครับ
อะไร
ไปครับ
อะไรกินมัมตัว
ไปกินมัมมัมเกี่ยวเด้อ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
จะสิไปใส่ กลับมาบ้านแล้วจ้าเดี๋ยวก็ไปอีก มาเอาเสื้อผ้าให้แพรวพราว ครับผม ครับผม ไปกับป่าบ่ไปกับป่าบ่ ไปกับป่าพ่อโลกอ่ะอยากไปกับป่าสิบ่ โอ้อยากไปกับป้าโอ้ยิ้มยิ้มก่อนอยากไปกับป้ายิ้มก่อนยิ้มแล้ว โอ้โห โอ้โห ป้าอาบน้ำแล้วจ้า โอ้ โอ้โห โอ้โห อยากนอนแล้วเจ้านะไปนอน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  เอาไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวขออนุญาตเอาเกียวไปนอนก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วกับน้องโตเกียวน้องนาริตะด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ